สวัสดีครับ ทุกท่านที่เป็น user นะครับ ก็ผมก็จะออกมาพูดให้ฟังว่าเมื่อคืนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยที่บริษัทมีการอัปเดตและการเปลี่ยนแปลง ว่ามีการอัปเดตและการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูระบบทุกอย่างนะ คือเรายังสามารถใส่ user ใส่ password เข้าไปได้เหมือนเดิมนะครับ ยังไม่ยุ่งยากนะ เพราะว่าจริงๆแล้วเมื่อคืนเนี่ยมันมีการอัปเดตแค่สามรายการนะ ที่ผมเข้าไปตรวจสอบดูนะ ก็จะเป็นอัปเดตก็คือหนึ่งรายการสินค้านะครับ การสั่งซื้ออะไรเงี้ยตรงเนี้ยก็คือยังเหมือนเดิมนะครับ ทุกอย่างการอัพ บี โอ ซี โอ ตอนนี้ก็คือยังคงเดิมนะครับ ไม่ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง ทุกอย่างยังสามารถทำได้เหมือนเดิมหมดนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วแอปพลิเคชันเอ่อเมื่อคืนเนี่ยที่เขาพูดออกมาทางบริษัทอะนะเขาบอกว่าแอปพลิเคชันยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ เราอาจจะได้ใช้อาจจะเป็นสิ้นปีหรือปีหน้านะ เพราะว่าเขาทำไม่ทันนะครับ จากที่เขาแจ้งว่าวันที่ยี่สิบสองเนี่ยเขาจะอัพเป็นแอปพลิเคชันเต็มตัวนะครับ แต่เขาก็ออกมาบอกว่าทางทีมงานหลังบ้านยังจัดการหลังบ้านยังไม่เสร็จ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในแอปก่อนอ่ะเข้าไปดูในแอปก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคุยรายละเอียดกันดูอ่าพอเข้าไปดูในแอปแล้วนะ ก็คือหน้าโปรไฟล์อะไรเนี่ยยังปกตินะครับ เห็นไหมยังปกตินะครับ ก็มีลิงก์เห็นไหมมีลิงก์รับสมัครเดิมนะ เพียงแต่ว่าหน้าตาของลิงก์รับสมัครเนี่ยจะเปลี่ยนไปอ่ะสมมุติเราเนี่ยนะมันก็จะจะมีลิงก์รับสมัครอะไรเหมือนเดิม แต่ของพี่คนเนี้ยคือเขาอ่าเป็น customer ก็คือเขายังเป็นตำแหน่งลูกค้านะครับ เขาไม่ได้อัพตัวเองเป็น ซี อี โอ หรือว่าเป็น บี โอ มันก็จะไม่มีตัวคัดลอกลิงก์คือพูดง่ายๆว่าเขาจะไม่มีลิงก์สร้างรายได้นะครับ เนี่ยการสั่งซื้อสินค้าก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับ สามารถสั่งซื้อสินค้าได้เหมือนเดิม สั่งซื้อสินค้าแล้วก็อัพตำแหน่งได้เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเรากดเข้าไปดูนะ ที่การสั่งซื้อสินค้าเห็นไหมจุดสั่งซื้อสินค้าเพื่ออัพตำแหน่งเนี่ยก็จะมีเหมือนเดิมเห็นป่ะเนี่ย บี โอ บี โอ เห็นไหมเห็นไหมอ่าเนี่ย ซี อี โอ ทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะครับ ทุกท่านอย่าตกใจนะครับ คือที่เขาปรับเปลี่ยนใหม่เนี่ยเพราะว่ามันก็ดีต่อเรานะ เพราะว่ามันจะเป็นการป้องกันการโจรกรรมการข้อมูลของเราความปลอดภัยพูดง่ายๆนะครับ เป็นความปลอดภัยเพิ่มความปลอดภัยให้กับเรา เพราะว่าข้อมูลส่วนตัวของเราเนี่ย คือถ้าเกิดว่าเขาไม่ป้องกันให้เรา ให้เรานะ มันอาจจะเกิดการโจรกรรม ให้ทำให้ข้อมูลเราเนี่ยไปตกอยู่ใน ผู้ไม่หวังดีได้ นะครับ ก็เช่นเดิมนะครับ ทุกท่านอย่าตกใจก็ยังสามารถหาลูกค้าแล้วก็มาอัพเป็น ซี อี โอ เป็น บี โอ ได้เหมือนเดิม แล้วก็รับของแจกฟรี ได้เหมือนเดิมนะครับ ของแจกฟรีก็มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ยังมี ห้า ชิ้นเหมือนเดิม นะครับ เพียงแต่บางตัวอาจจะหมดสต็อกนะ ในการสั่งซื้อก็ยังได้เหมือนเดิมนะครับ นะ เนี่ยยังยังได้เหมือนเดิม อ่ะเดี๋ยวผมจะเลือกลองเลือกดูสินค้าสักชิ้นนะ อ่าสมมุติผมเลือกตัวนี้นะ สมมุตินะ อืมสินค้ามันหมดมันเลยจิ้มไม่ได้ <laughs> แหมเราก็จิ้มใหญ่เลย อ่าเดี๋ยวดูนะดูนะอ่าอ่าอย่างตัวนี้ ตัวนี้ เอ็ก เอส สามแถมหนึ่งอ่าผมจิ้มเข้าไปอ่านี้ก็หมดสต็อก เดี๋ยวเดี๋ยวหาที่ไม่หมดสต็อกนะ อ่าหาที่ไม่หมดสต็อก อ่านี่ตัวตัวนี้ Confidence นะครับยี่สิบหลอดตัวนี้เป็นยาสีฟัน อ่าอย่างนี้ผมลองสั่งนะ คือเราคีย์เข้าไปหนึ่งรายการนะ คีย์ออเดอร์เข้าไปหนึ่งรายการ เดี๋ยวเรากดขั้นตอนการสั่งซื้อเหมือนเดิม นะ แล้วก็ใส่ชื่อ แล้วเราก็กดขั้นตอนต่อไป นะครับ เห็นไหม คือทุกอย่างเนี่ยยังขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ วิธีการชำระเงินอะไรเงี้ยเราอ่าสมมุติเรา เราเลือกนะ เลือกเป็นบัตรเครดิตนะครับ บัตรเครดิต บัตรเดบิตนะครับ อ่าแล้วเรากดขั้นตอนต่อไปเห็นไหม ทุกอย่างการสั่งซื้อ คีย์ออเดอร์เข้าไปเสร็จจะขึ้นมาเหมือนเดิมหมด นะครับ ขึ้นมาเหมือนเดิมหมดนะ เรายังสามารถใช้งานและสั่งซื้อหาลูกค้ามาอัพเป็น บี โอ ได้เหมือนเดิมนะครับ ส่วนที่ผมแจ้งเข้าไปเมื่อคืนเนี่ย บริษัทยังไม่พร้อมใช้งานนะ ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาเปิดใช้แอปพลิเคชันอย่างสมบูรณ์แล้วเนี่ย เขาก็จะเปลี่ยนระบบเป็นลักษณะที่เขาแจ้งเมื่อคืน แต่ว่าเขายังไม่พร้อมนะครับแอปพลิเคชันตัวนี้ก็คือยังพูดง่ายๆว่ายังทำหลังบ้านไม่เสร็จนะอาจจะย้อนกลับออกมาดูพอก็ทำหลังบ้านไม่เสร็จเนี่ยมันก็เลย ไม่สามารถที่จะเปิดแอปพลิเคชันใช้งานได้แบบเต็มตัว เราก็ยังใช้วิธีเข้าแบบเข้าทางเว็บไซต์ได้เหมือนเดิม นะ ใช้ทางเว็บไซต์ไปก่อน แล้วก็การหาลูกค้าเราก็ยังสามารถไปแจ้งลูกค้าได้เหมือนเดิมนะครับ ว่า ถ้าคุณเปิดหนึ่งบัญชีมีหนึ่ง user นะ แล้วก็อัพเป็น บี โอ นะครับ ซื้อสินค้าราคานะครับ สมมุตินะ ชุดอัพพิเศษเนี่ยเจลลี่นะครับ สามพันเก้าร้อย เอ้ย สามพันเก้าสิบ บาทนะ ตัวนี้ สามพันเก้าสิบ บาทนะครับ สมมุติเขาใช้ตัวนี้อัพเห็นไหม เขาก็จะได้สินค้าไปใช้นะครับ สินค้าไปใช้ แล้วก็อัพเป็น บี โอ แล้วก็รับลิงก์สร้างรายได้ได้เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ยังเหมือนเดิมนะ ทุกคนอย่าตกใจนะครับผม เพราะว่าในการอัปเดตแต่ละครั้งเนี่ย อัปเดตแต่ครั้งก็ปกติของแอปพลิเคชันทุกตัวนะครับ ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้าง แต่ขอให้ทุกคนอย่าตกใจนะครับผม นะ ขอให้คนสู้ๆนะครับผม แล้วก็หาลูกค้าให้ได้เยอะๆนะครับ จะได้ปังๆนะครับ เพราะว่าธุรกิจตัวเนี้ยนะ ผมจะอธิบายฟังนิดหนึ่ง ธุรกิจตัวเนี้ยมันดีตรงไหนรู้ไหม มันดีตรงที่ว่าเราจะเหนื่อยตอนแรกนะครับ แต่ปลายอ่ะเราจะสบายนะครับ เพราะว่าที่เราเหนื่อยตอนแรกเนี่ย เพราะว่าเราก็ต้องขยันในการหา user ให้ได้เยอะที่สุดให้ได้มากที่สุดนะครับ คนที่ก็ทำได้วันละแสนเดือนละล้านอย่างเงี้ยนะครับ เขาก็ต้องเหนื่อยเหมือนกันนะครับ แต่ในการทำธุรกิจออนไลน์เนี่ย เราต้องทำให้จริง รู้ให้จริงนะครับ เราจะมโนภาพเอาไม่ได้ ว่า เอ๊ะ มันน่าจะเป็นอย่างนี้นะ มันน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ไม่ได้ครับ เราต้องเข้าไปดูข้อมูลให้จริง ว่ามันจริงเท็จไหมนะครับ ถ้าเกิดสงสัยตรงไหนอ่ะ ให้ทักเข้ามาสอบถามในกลุ่ม